ขาดอยู่ครับทางนี้ ใหญ่อุ้มอยู่ครับ ล้นคอนมาอยู่ ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็ออกมาสักเช้า
สวัสดีครับผม
หน่อยนะครับวันนี้ ออกมาก็มาเข้าไม่นานนะครับ แป๊บเดียว ก็พี่หมายมากับพี่หมายนะครับนัดเจอกันปากทาง ปากทางลงเขานะครับช่องทางลงเขา ออกมาเจอก็ ไอ้ก็มาเข้ามาก็ไม่ไม่ไม่ได้ไกลนะครับ พี่หมายแกก็เดินมาด้วยกันนี่แหละ เก็บมาสะดุดเคลียร์ สะดุดเคลียร์ลมพอดี แหงนขึ้นมาเห็นด้านหลังผึ่งเลย <laughs> ก็ยังว่าเลาะกันอยู่โอ้สะดุดเคลียร์เจอผึ่ง ก็ยังไงก็ฝากช่องนะครับพี่หมายนะผึ้งป่านะครับส่วนผมก็พันชัยเสาห้านะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวให้ชมรังผึ้งเลย
เฟส
โอเค โอเคนี่ครับ ไม่สูงนะครับย้อนแสงนะเดี๋ยวหาเลี่ยม ให้ดู หัว หัวอุ้มๆนะครับ อุ้มๆโตๆน่าจะน้ำหวานน่าจะโอเคเลย นี่ครับ ดูหัวน้ำหวานนะครับ ต่างๆนิดนึงนะครับคอนเขา ก็อยู่ประมาณเมตรกว่าเลยครับ ไอ้ รังมัน
ความสูงก็สองเมตร
ความสูงก็อยู่ประมาณ สองเมตรห้าสิบ ไม่ขาด อาจจะสองเมตรสามเมตรนั่นแหละครับ ความสูงสามเมตร รังก็อยู่เมตรกว่า โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไป
ไม่รู้ว่า
จัดกันเลยเราดูจะ
ไม่รู้ว่าจะถึงพื้นไหมเนี่ย
น้ำหวานจะ ใหญ่เหมือนในรูปไหม โอเคครับ โอเคนะครับน้ำหวานก็ตามรูปอยู่นะครับ ใหญ่นะครับ ห้าหกโลไม่น่าขาดอยู่ครับรังนี้ ใหญ่ๆอุ้มๆอยู่ครับล้นคอนมาอยู่ รังก็จะเอาชายสักหน่อยนึงนะครับ นิดนึง งั้นเราให้เขาแผ่พันธุ์ดีกว่าครับวันไหนที่เอาไม่ได้เราก็อย่าไปเอานะครับให้เขาแผ่พันธุ์เอา โอเคครับหาที่ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับน่าจะได้แค่นี้แหละผมว่า มีดผมตกมั้งนี่ครับ แหมนึกว่าจะมีดตกหาย ขาประจำครับสาย <laughs> นี่ มีดชอบตก เก็บสอนนะครับ ไม่รู้ว่าเกสรมดยังนะครับ <laughs> เหลือจังหน่อยไหม มันน้ำเชิงย่อย
ด้านขวามือไอ้ขอด้านขวามือแบบนี้ได้ได้หวาน
หน้านี้ใช่ไหม
ได้ได้ขวามือ
อนุญาตเลยครับ
หวานบาง
สอนปาดไอ้มดนะครับมันโอ้
โอ้ปลาของหวาน
น้ำหวานไหลครับถ้าปาดออกนั่นจริงๆ โอเคสวยอยู่นะครับไอ้ก้อนน้ำหวานก็
ใส่เกสรมาเสมอ คือก็ไม่หวานที่
โอ้ สวยครับน้ำหวาน ใหญ่นะครับถุงเบอร์สามสิบนะครับเนี่ย โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามได้เลยครับช่องพันชัยสภากับพี่ไหมน้ำผึ้งป่านะครับ หลังนี้ก็คอยดูถ้าจะมีต่อไปก็จะถ่ายต่อกันนะครับถ้าน่าจะน่าจะจบ ตอนนี้แต่ยังคิดว่าน่าจะ ยังเห็นอีกนะครับยังต้องหมานต่อเพราะเข้ามาแค่นิดเดียวเอง โอเคนะครับสวัสดีครับ